เอาละครับผมครับวันนี้มาอยู่กับผมที่ช่อง Build Gamer นะครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสกินไอวอนครับผม ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปนี้ผมนั้นทำไว้นานมากแล้วนะครับผมอัดไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลงนะครับผม ก็ต้องขออภัยนะครับผมนี่สกินตัวนี้เลยนะครับผม ก็ต้องขออภัยที่ผมแบบว่าไม่ได้ลงคลิปนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่าผมนั้นขี้เกียจนะครับผม <laughs> แล้วขี้เกียจนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผม วันนี้ผมก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูกันแล้วนะครับผม ก็มาของข้างในก็จะมี ice wall มีชุดมีอะไรพวกนี้นะครับผม ก็สิ่งที่ผมอยากได้ก็มี ice wall นะครับผม ก็มันถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมสุ่มแล้วไม่ได้สกินไอวอลครับ ก็สามารถเอาไปแลกกันได้นะครับผม ของข้างในก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม มา เราก็จะมาดูอัตรา drop rate นะครับผม สีม่วง 5%นะครับผม โอ้ 5%ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับผม มา เดี๋ยวเราจะมาลองดูสีม่วง 5%ว่ามันจะออกง่ายหรือยากปานใดนะครับผม ข้างในที่แรกก็จะมีอย่างนี้เลยนะครับผม มา ตอนนี้เพชรผมมีทั้งหมด 1,000 นะครับผม 1,045 เพชรนะครับ เราจะกดลดได้ไหม ไม่ได้นะครับผม โอ้ไม่ได้นะเสียดาย กดไปเลยครับผม โบะเน็ตกากโบะโอ้โหชุดออกแล้วออกง่ายเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม ที่เหลือก็เกลือๆไปนะครับผมโอเคก็มันก็ไม่ได้เกลือมากนะครับ ก็10 ครั้งก็ออกชุดแล้วนะครับเอ้ยลืมแลกไม่ได้ เอ้ยลดไม่ได้นะครับ โบะเฮ้ย ก็ง่ายเหมือนกันนี่ ง่ายก็แปลกกันนะครับยังไม่ออกอุ้ยใจเย็นนะครับคิวซิโปเอ้ย10 อันอุ้ยเอาเรื่องน่าจะได้แล้วนะครับเอ้ยขาดอีกแค่6 อัน มา ขอ2 กล่อง เอ้ย5 กล่อง น่าจะได้พอดีนะครับ5 กล่อง โบะโบะโอ้โหได้แน่นอนเรามาดูกันโหพอดีเป๊ะเหมือนล็อกอะครับน้องๆ โอเคกดไปสุดยอดไปเลยนะครับผม สกินไอวอลอันนี้เลยนะครับผม ก็สุดยอดไปเลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มาเราก็จะมาสรุปยอดเงินนะครับที่เสียไปนะครับผม ก็เสียไปประมาณ ผมไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขไปกดนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก600 เพชรนะครับผม ประมาณ600 20 กว่าเพชรนะครับผม น่าจะประมาณนั้นนะครับผมไม่เกินไปกว่านี้นะครับผมเราจะให้มาดู skin ice wall ครับผม ก็ถือว่าไม่ได้เกลือมากครับผม แต่ก็ไม่คุ้มคนเล่นอยู่นะครับคุ้ม GM มากกว่านะครับผม มา ก็ ice wall ก็ได้มา ใน skin ของลูกนี้นะครับ ถือว่าสวยใช้ได้แล้วก็ชุดตัวนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวใครอยากให้ผมทำรีวิวแยกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม bye bye นะครับผม